นี่
อีหยังคือได้ตัวใหญ่แท้วะ
ปลาราดพริก
ปลาชีโคงโอ
ปลาค่อให้ญ่ทอดราดพริก
ยสอนอีหยัง มึงเอาสอนมาป่อนกูบ่
อันนี้ต้ม เอ้าบ่แม่นอันนี้ปิ้งปลาค่อ
ชอบแบบเล็กๆแบบ
มึงมาของหน่อยบ่
อันนี้ต้มปลาค่อ
แม่แม่เอาน้ำแข็งให้หน่อย
มาพ่อเอาสอนมาแหน่สอนมันสอนเบิ่งแหน่เอาไปเล็กหน่อยนี่สอนเล็กหน่อย
อันนี้ตำบักหุ่ง มักซิดาแดง ทับทิมสยามมั้งบ่รู้คือกัน
นายแดงนั่นบ่ นายแดงเด้อเป็นหยังหน่วยแดงหน่วยแดงแนวใด
ใส่แดง ใส่แดง มักซิดาใจแดง บักเงาะ3 กิโล200
หมากละมุดตอนนั้นโลละ200เด้อนั่นขั้นละมุดหน่วยหน่อยข้างหน้าถุงหน่อยโลละ100โต๊ะที่เลือกนั่น200เด้อ
อืม
เออ
บ่แม่นร้อยคือกันซะบ่
สอง
ไปให้เพิ่นไป
เดี๋ยวค่ะเด้
พ่อเราบ่เอาไป ให้เพิ่นคิดเงิน
เอาหมากขึ้นให้เพิ่น เดี๋ยวให้เอาหมากขึ้นรถแป๊บนึงสิเปิด
ไปโลดไปก่อน
เอ้ยลอกหลอกกันบ่บอกกันเว้ย
มันยังไม่สุกเลย แอปเปิลสตาร์
อิหยังวะ
แอปเปิลสตาร์
คือหยัง
เอามาซิมนะ บางอย่างต้นอยู่บันคือก็มีเนาะ หากินยังไก่แท้ เอ้า มื้อนั้นไปกินอีกมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
นี่ เอาใส่ที่ล่ะ เขาสิทายอยู่นี่
เห็นแต่อยู่ในถังนี่ล่ะบ่เห็นดอกอยู่ในสาเว้ยบ่เอาน้ำดอก แซ่บบ่บุ กินหลายๆเด้อขี้แตกเด้อ
แล้วกินบักขะม่วงเรามากินน้ำ
ไปกะย่านจังซี่ข่อยบ่เอามานำ
บาดนี้ก็รถล่มบาดนี้ รถล่ม เพิ่นขี่แบบหันเพิ่นก็เพิ่นสามมาน้อยนั่น
เพิ่นก็เอาบ่ได้หรอกรถเพิ่น
นี่ ปลาราดพริก
ก็ยังมี
ปลาชีโคง
ปลาค่อใหญ่ทอดราดพริก
มึงเอาสอนมาป่อนกูบ่
อันนี้ต้ม เอ้าบ่แม่นอันนี้ปิ้งปลาค่อ
ชอบแบบเล็กๆแบบ
มึงมาของหน่อยบ่
อันนี้ต้มปลาค่อ
แม่แม่เอาน้ำแข็งให้หน่อย
มาพ่อเอาสอนมาแหน่สอนมันสอนเบิ่งแหน่เอาไปเล็กหน่อยนี่สอนเล็กหน่อยเอาสอนไปแลกผู้สาวผู้ใหญ่มา
อันนี้ตำบักหุ่ง
สิไปแลกไปล่ะ
สอนผู้ใหญ่แลกมาเอาสอนเล็กหน่อยไป
แนวใดมันจังสิเป็นสอนเด็กน้อยแนวใดจังสิเป็นสอนผู้ใหญ่
ลูกมาได้หน่อย
เหยาะ
ก็สิเอาซ่อนติ๊บเผาอีเตาทั้งนี้บ่มีติ๊บเผา ครอบครัวไก่
ใหญ่อีหลีนั่นล่ะสามผ้าผุนยังบ่ทันได้จบอยู่พุ่นอีกผ้าหนึ่ง
ขอกินไข่
ผ้าหนึ่ง
พุ่นอีกผ้าหนึ่ง หลายผ้าอีหลีผ้าเข่าก็ดี
แนมปลาให้พ่อใหญ่นำเด้อเอาไว้ตัวเดียว
อุ้ยนี่ เนื้อปลาสดๆปลาคอใหญ่โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
บีป่อนไปน้ำเนี่ย
เจ๊อีกทางเลยนะ
บีป่อนน้ำเนี่ย
ไปป้า
ฮะ
บีป่อนน้ำเนี่ย
บีปอนจ้ะ
เจ๊
ไปลิ้นมา
บีปอนบ่
บ่ป้าบ่นั่งเลยพ่อ
เอาปอนปอนปอนอ๋อฮ้อน
บีป่อนยายทองเนี่ย